กฤษณะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ขอแนะนำอีกหนึ่งเมืองน่าเที่ยวที่คลาสสิกสวยงามและมีตำนานแห่งท้องถิ่นที่น่าสนใจที่นี่คือชุมชนย่านเก่าวังกรดตำบลบ้านบุงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ
ย่านเก่าวังกดแห่งนี้นะคะเราเป็นชุมชนที่ได้รับรางวัล Tourism Award นะคะอีกหนึ่งรางวัลสามปีซ้อนแล้วนะคะแล้วก็ที่เขาได้รับก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว คาร์บอนต่ำนะคะหรือว่าเราใช้รถไฟฟ้านะคะนำชมท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ไฮไลท์ที่นี่สำคัญจริงๆคือเรื่องอาหารค่ะคนจะมาย่านเก่าวังกดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาหาของอร่อยกินนะคะแล้วก็แลนด์มาร์คหลักๆของที่นี่ก็จะมีเรื่องของหอนาฬิกาที่มีอายุเก่าแก่นะคะตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองเลยแล้วก็สถานีรถไฟวังกรดนะคะที่มีอายุกว่าร้อยปีเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงบ้านเรือนนะคะบ้านไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยยังคงอนุรักษ์ไว้นะคะทุกหลังเนี่ยยังมีมีเจ้าของนะคะแล้วก็สามารถไปเที่ยวชมได้ถ่ายรูปได้คนมาที่นี่จะได้ทั้งเรื่องของอิ่มอร่อยนะคะเรื่องของสายศรัทธานะคะแล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวกับอาคารบ้านเรือนที่เรายังคงอนุรักษ์อยู่ด้วยค่ะ
ย่านเก่าวังกรดหรืออดีตตลาดวังกรดแห่งนี้เคยเป็นย่านธุรกิจการค้าของชาวบ้านในชุมชนที่มีความสำคัญและเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิจิตรปัจจุบันยังมีบ้านเรือนและร้านค้าที่ปลูกสร้างด้วยไม้แบบโบราณหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากสร้างบรรยากาศย้อนอดีตวันวานของตลาดโบราณย่านเก่าวังกรดได้เป็นอย่างดีครับ
ชุมชนย่านเก่าวังกดของเรานะคะ เราจัดการท่องเที่ยวโดยเรารวมตัวกันเป็นชมรมนะคะ เพื่อเพื่อบริการเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ที่นี่เราจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือสำหรับผู้พิการนะคะ มีรถไฟฟ้า มีรถเข็นให้ให้ใช้นะคะ แล้วก็มีทางลาด มีห้องน้ำไว้รองรับในปริมาณที่เพียงพอค่ะ ก็ถ้ามาที่นี่รับรองว่าได้รับความสะดวกแน่นอนค่ะ แล้วก็มีบุคลากรคอยดูแล
เทศบาลตำบลวังกดนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะมาเยี่ยมเยียนย่านเก่าวังกดนะครับย่านเก่าวังกดเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ย่านเก่าวังกดเนี่ยก็ยังเป็นลมหายใจของคนชุมชนในวังกดนะครับเพราะว่าในตลาดย่านเก่าวังกดยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่ทำอาหารอร่อยไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับเราก็ถือว่าเราเป็นที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความยินดีครับ
ชุมชนย่านเก่าวังกรดที่ตำบลบ้านบุ่งจังหวัดพิจิตรเป็นชุมชนโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ชุมชนบ้านบุ่งในอดีตเคยเป็นชุมทางธุรกิจการค้าทั้งทางน้ำและทางบกโดยในสมัยรัชกาลที่ ห้า ได้มีการสร้างทางรถไฟสายเหนือจึงมีการสร้างสถานีรถไฟวังกรดซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งของชุมชนย่านเก่าวังกรดครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ จังหวัดพิจิตรเนี่ยถึงเป็นถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองเล็กนะคะ แต่เรามีด้วยเสน่ห์ของความเป็นจังหวัดพิจิตรมากมายนะคะ หลายๆชุมชนก็ยินดีอยากจะให้คนเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตรมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้รู้จักจังหวัดมากยิ่งขึ้น ผ่านเรื่องราวต่างๆ รวมถึงการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ แม้กระทั่งทางคุณกฤษณะเองเนี่ยเราก็อยากแบบเป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ขอให้จังหวัดพิจิตรเป็นทางเลือกหนึ่งที่อยากจะเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองน่าเที่ยวที่ต้องห้ามพลาดที่ชุมชนย่านเก่าวังกรด ตำบลบ้านบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรครับ
จังหวัดพิจิตร ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เย้